สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกในเรื่องของพื้นฐานโหราศาสตร์นะครับในเรื่องของภพเรือนนะครับผมนะภพพอสำเภาพอพานนะครับสระเอรอเรือ สระอือนะครับ แล้วก็นอหนูนะครับภพเรือนนะครับผมไม่ใช่พบกันหรือพบรักนะครับผมนะ ก็ภพเรือนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่โหราศาสตร์เนี่ยตั้งดวงนะครับผมจากลัคนานะครับผมเขาจะให้ลัคนาเนี่ย ราศีที่ลัคนาอยู่เนี่ยเป็น เรียกว่าตนุรักษ์นะครับผมซึ่งความหมายของตนุรักษ์เนี่ยนะครับผมมันแปลว่า ตัวตนนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับผมแล้วก็สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราในสภาพแวดล้อมมันน่าจะแปลว่าสภาพแวดล้อมมากกว่านะครับผม นะที่ความหมายที่ดีนะครับผมแล้วก็นิสัยใจคอคือสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไงมันทำให้ดึงดูดให้คน นั้นเนี่ยมันมีนิสัย แนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับผมนะ ส่วน ภพที่2นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของภพกระดุมพระนะครับภพกระดุมพระเนี่ยผมจำง่ายๆแปลง่ายๆเลยคือเรื่องเงินนะครับผมการหารายได้นะครับผมนะแล้วก็อาหารการกินนะครับผมทรัพย์สินที่ได้มามันแปลว่าอย่างนี้เลยครับคร่าวๆเลยนะครับผม ภพที่3นะครับผมสหัชชะสหัชชะเนี่ยผมจะแปลง่ายๆคือสังคมแล้วก็การสื่อสารนะครับการติดต่อต่างๆนะครับผม แล้วก็เอกสารหนังสือด้วยนะครับผม ภพที่4นะครับผมภพพันธุนะครับพันธุเนี่ยผมจะแปลง่ายๆตามโหราศาสตร์ไทยเลยบ้านรถครอบครัวนะครับผม นะแล้วก็ยังแปลด้วยว่าที่ดินด้วยนะครับผมแล้วก็ ผมจะแปลว่าคือพื้นฐานของครอบครัวนะครับผมรวม พื้นฐานชีวิตของครอบครัวนะครับถึง ครอบครัวว่าเป็นมายังไงด้วยนะครับผม นะแล้วอีกอย่างนึงคือเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะ เป็นของภพที่4นะครับผม ภพที่5ปุตตะนะครับปุตตะเขาชื่อก็บอกอยู่แล้วเรื่องบุตรนะครับผมบุตรนะครับผมหรือว่า ตอนเล็กๆเนี่ย เป็นคนยังไงนะครับผมรวมถึงความสนุกสนานความร่าเริงความผ่อนคลายคือกิจกรรมในยามว่างได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังแปลในเรื่องของความรักก่อนแต่งนะครับผมรวมถึงการเสี่ยงโชคการลงทุนนะครับใครที่เล่นหวยเนี่ยนะครับต้องดูภพปุตตะนี่แหละว่าภพปุตตะเนี่ยเข้มแข็งไหมครับผมนะถ้าภพปุตตะเข้มแข็งเนี่ยเล่นหวยรวยเบอร์เล่นหุ้นลงทุนได้ครับ นะครับผม รวมถึงก็ยังหมายถึงบุตรนะครับผมแล้วก็ลูกน้องได้ด้วยลูกน้องเนี่ยจะเป็นลูกน้องที่ ไม่ได้จ่ายตังค์ครับเป็นลูกน้องบริวารในอาณัติเฉยๆนะครับผม นะ6ภพอรินะครับผมอริมันก็บอกอยู่แล้วว่าแปลว่าปัญหานะครับผมแต่ว่าอริเนี่ยมันมีทั้งด้านดีและด้านเสียนะครับผมต้องดูดาวเจ้าเรือนว่าเข้มแข็งหรือเปล่าถ้าด้านดีเนี่ยมันจะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งครับแล้วก็เป็นคนที่เป็นคนนักสู้นะครับบางคนเนี่ยถึงเป็นนักกีฬาได้ต้องดูที่ภพอรินะครับผม นะแล้วก็แปลว่าอีกอย่างนึงก็คือลูกน้องนะครับผมแต่ด้านเสียก็คือปัญหานี่แหละครับผมแล้วก็ความลำบากอุปสรรคนะครับการติดขัดหรือรวมถึงคดีความหนี้สินด้วยต้องดูภพนี้เลยนะครับผม แล้วก็ การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยต้องดูภพนี้เลยนะครับผม ภพที่7ก็คือภพปัตตนินะครับผมปัตตนิเนี่ย รวมเนี่ยผมจะแปลว่าในเรื่องของความรักคู่ครองนะครับ คู่ก็จะเป็นแฟนสามีภรรยานะครับผมรวมถึงหุ้นส่วนแล้วก็ลูกค้าการค้านะครับคือพูดง่ายๆคือบุคคลที่เข้าหา เราอะครับผมนะก็จะเป็นเรื่องของภพปัตตนินะครับภพปัตตนิ ดีเนี่ยความรักมักจะดีครับมักจะรวม ร่วมลงทุนกับคนอื่นได้ดีนะครับผม มรณะนะครับผมภพที่8มรณะนะครับผมมรณะเนี่ยผมจะแปลเลยว่าอายุเนี่ยดูว่าอายุยืนไหมนะครับผมแล้วก็ว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้รับมรดกไหม การได้แฟนต่างถิ่นแดนไกลว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมนะต่างถิ่นแดนไกลนะครับผม ภพที่9นะครับผมเป็นภพที่9เนี่ยภพสุภะนะครับสุภะเนี่ยผมจะแปลง่ายๆเลยว่าผู้อุปถัมภ์หรือผู้ช่วยเหลือนะครับรวมถึงศาสนารวมถึงผู้ใหญ่นะครับบางโหราศาสตร์ก็หมายถึงบิดาได้ด้วยนะครับผม นะครับแล้วหมายถึงว่าการนับถือศาสนาเกียรติยศชื่อเสียงความดีนะครับที่คนอื่นมอบให้หมายถึงว่า ช่วงปีนั้นเนี่ยถ้าพฤหัสเนี่ยเข้าไปในภพ ตัวสุภะเราเนี่ยคุณอาจจะประกวดได้รางวัลต่างๆมีชื่อเสียงเจ้านายเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเนี่ย สุภะครับผมนะภพที่10นะครับผมภพที่10เรื่องของกรรมะมันก็อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของกรรมะก็คือการงานนะครับผม หน้าที่กิจการต่างๆรวมถึงหัวหน้างานนะครับผมผู้บังคับบัญชาคุณถัดขึ้นไปนี่แหละครับผมเป็นหัวหน้างานคุณนี่แหละนะครับผมว่าจะเป็นยังไงในปีนั้นงานจะเปลี่ยนงานบ่อยไหมแล้วงานจะเป็นยังไงดูที่ภพกรรมะนะครับผม ภพที่11ก็คือภพลาภะลาภะเนี่ยมันหมายถึงว่า ลาภผลนะครับแล้วก็หมายถึงว่าเงินเดือนด้วยรายได้ที่เข้ามาพิเศษด้วยนะครับผมนะว่ามันเข้ามาได้ง่ายได้ยากยังไงนะครับผม ภพที่สุดท้ายก็คือภพที่12ก็คือภพวินาศวินาศเนี่ยผมแปลว่าต่างประเทศนะครับผมคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะอยู่แล้วเป็นยังไงหรือเปล่าดูภพวินาศครับผมนะครับวินาศดีไหมถ้าวินาศดีเนี่ยมักจะอยู่ต่างประเทศได้ดีนะครับแล้วก็ยังหมายถึงศาสตร์ลึกลับด้วยครับผม นะครับผมศาสตร์ลึกลับต่างๆนะครับแล้วก็ เรื่องของศาสนาการปฏิบัติวิปัสสนานะครับผม นะด้านร้ายเนี่ยยังหมายถึงคดีความได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังหมายถึงการถูกเนรเทศนะครับผมการไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลความลำบากในต่างถิ่นแดนไกลนะครับผมแล้วก็หมายถึงโรงพยาบาลวัดได้ด้วยนะครับผมคนที่มีภพวินาศดีเนี่ยบางทีอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของคดีความคือทำงานในศาลหรือว่าทำงานในโรงพยาบาลหรือทำงานเกี่ยวกับศาสนาได้ทั้งนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นความหมายคร่าวๆนะครับผมย่อๆในด้านโหราศาสตร์นะครับผมยังไงผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ โหราศาสตร์นะครับผมถ้าชอบก็ ในโหราศาสตร์แนวนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ยังไงก็ชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับอยากติดตามคลิปดีๆมีสาระก็กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe และ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนคลิปดีๆด้วยนะครับ